ครับในหัวข้อถัดไปผมก็จะพูดถึงเส้นสัมผัสเส้นโค้งในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ ซึ่งแนวความคิดเนี่ยก็จะคล้ายกับนะครับเหมือนกับการหา เส้นสัมผัสเส้นโค้ง ในสมการที่อยู่ในรูปของสมการอิงตัวแปรเสริมนั่นเองนะครับ ถ้าเรากำหนดเส้นโค้ง y เท่ากับ fx เนาะ y เท่ากับ fx นะครับ มาเราก็สามารถเขียนสมการตัวนี้ให้อยู่ในรูปของสมการอิงตัวแปรเสริมได้นะดังนี้นักศึกษาจำได้ใช่ไหมครับจากสมการการแปลงให้อยู่ในรูปของเชิงขั้วนะครับ x นะครับเท่ากับ r cos theta ใช่ไหมครับ แล้วก็ y เนี่ยเท่ากับ r sin theta จำได้เนาะ ถ้าเราพิจารณานะครับถ้าพิจารณาหรือให้นะครับ r เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับเซตาก็คือพิจารณา r เป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับเซตาเนาะพอเราแทนเข้าไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราจะได้ x เนี่ยนะครับเท่ากับ r เซตานะครับคูณ cos เซตาเนาะ คูณ cos เซตาแล้วก็ y เนี่ยนะครับเท่ากับ r เซตาคูณกับ sin เซตาอันนี้ตามทันเนาะ จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถมองนะครับ x เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่เซตาตัวเดียวละนะครับแล้วก็ y เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับเซตาตัวเดียวละนะครับในที่นี้เราจะพิจารณาตัวนี้นะครับเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมนะอันนี้ก็จะเป็นสมการ อิงตัวแปรเสริมใช่ไหมครับ ของสมการที่อยู่ในรูปของพิกัดเชิงขั้วนะครับ สมการอิงตัวแปรเสริมนะโดยที่มีตัวแปรเสริมคืออะไรตัวแปรเสริมของเราก็คือตัวเซตาใช่ไหมครับตัวแปรเสริมคือเซตานั่นเอง โอเคโดยใช้แนวความคิดนะครับอันเดิมนะครับถ้าเราต้องการหาเป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายนะต้องการหา สมการ เส้น สัมผัส ใช่ไหมครับเส้นโค้ง นะส่วนโค้ง นะเส้นโค้ง นะที่ x ใดๆใช่ไหมครับที่ x ใดๆหรือที่ r เซตาใดๆเนาะที่ x ใดๆนะครับเราจะต้องหาอะไรก่อนหาความชันก่อน นะเราจำได้นะความชันเราแทนด้วย m นะเพื่อความง่ายเนาะความชันก็คือ f prime x โอเคเนาะ ซึ่ง f prime x เนี่ย นะครับ โดย ถ้าฟังก์ชัน x กับ y เนี่ยถ้าเรามอง x กับ y เนี่ยอยู่ในรูปของ สมการอิงตัวแปรเสริมนะมันก็จะเท่ากับนะ y prime theta ใช่ไหมครับเพราะว่าเรามอง theta เป็นตัวแปรเสริม หารด้วยอะไรเอ่ยหารด้วย x prime theta โอเคเนาะ แต่เนื่องจากในที่นี้เราจะเห็นว่านะ y prime ของเราเนี่ยนะ y ของเราเนี่ยเท่ากับ r theta คูณกับ sin theta ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้น y prime theta ของเราคืออะไรครับ y prime theta ก็คือ diff y เทียบ theta นะเราก็มองตัวนี้เป็น2ฟังก์ชันคูณกัน มองนี้จะเป็นมองตัวนี้เป็นหน้า มองนี้เป็นหลังนะครับแล้วก็ประยุกต์สูตรนะ diff ผลคูณนะครับหรือว่า cross product นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้หน้านะครับก็คือ r theta นะ diff หลังก็คือ diff sin ได้อะไรครับ diff sin ได้ cos ใช่ไหมครับ cos theta บวกกับหลังหลังคืออะไรครับ sin theta diff หน้าก็คือ r prime theta เนาะ diff theta ก็ได้ r prime theta นะ diff เทียบ theta โอเค นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเขียนแบบ short สั้นๆนะครับนะเพราะว่าเรามอง r เป็น r theta อยู่แล้วเนาะก็ตรงนี้ก็ r คูณกับ cos theta ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ r sin theta คูณกับ r prime โอเคเนาะ ต่อไปทำนองเดียวกันนะครับ เราหา x เนาะ x ของเรามันก็คือ r cos r theta คูณกับ cos theta นะหา x prime นะหรือว่า diff x เทียบ theta ก็ประยุกต์ผลคูณ เพราะเรามองเป็นสูตรมองเป็นผล ฟังก์ชันผลคูณเนาะ diff ผลคูณ ก็มองตัวนี้เป็นหน้ามองนี้เป็นหลัง ก็หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเนาะก็กลายเป็น r theta หน้า diff หลัง diff cos ได้ลบ sin นะลบ sin theta นะบวกกับหลังก็คือ cos theta diff หน้าก็ได้ r prime theta โอเคเนาะ จัดรูปนิดหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็น r ลบ r sin theta ใช่ไหมครับ บวกกับอะไรเอ่ย cos นะครับ cos นะ theta คูณกับ r prime โอเค นะ cos theta คูณ r prime โอเค เราแทนเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นความชันของเราเนาะ ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งของเราเนี่ย ก็จะเท่ากับนะ y prime ก็คือ r cos theta นะบวกกับ sin theta r prime โอเคเนาะ หารด้วยนะครับลบ r sin theta นะบวกกับ cos theta นะ r prime โอเคเนาะ ทุกคนตามทันเนาะ เราก็เอาเนี้ยนะเป็นสูตรนะใช้ในการคำนวณความชันของเส้นสัมผัสนะเส้นโค้งในระบบพิกัดเชิงขั้ว โอเคนะครับผมเข้าไปเลย นะทีนี้เราไปดูตัวอย่างเนาะ ไปดูตัวอย่าง ไปดูตัวอย่าง นะครับ จงหาสมการเส้นสัมผัสโค้งณจุดที่กำหนดให้ต่อไปนี้โอเคเนาะ เพราะเราก็ต้องหาความชันก่อนใช่ไหมครับ เนื่องจากความชัน m เท่ากับอะไรนะ ความชัน m ตัวนี้นะครับเท่ากับนะ r cos theta บวก sin theta r prime หารด้วยลบ r sin theta บวกกับ cos theta r prime เนาะ ผมลบ m ตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเค เพราะในที่นี้ r ของเราก็คือ3ลบ2 cos เซตาเนาะ นะครับ r ของเราคือตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะเนื่องจากสูตรเนาะ และนะครับและ r ของเราเท่ากับอะไรนะ3ลบกับ2 cos เซตา เพราะฉะนั้น r prime ก็คืออะไร นะก็ diff ตัวนี้เทียบกับเซตา diff 3ได้0นะครับนะ ลบ2กดเอาไว้ diff cos ได้ลบ sin diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin เนาะลบ sin เซตาแต่ลบเจอลบกลายเป็นอะไรบวกนะเพราะฉะนั้น r prime ก็เท่ากับ2 sin เซตาโอเคเนาะ ฐานเนาะ ทีนี้ก็นะแทนลงไป ในสูตร m นะสูตร m สูตรที่ 1 เพราะฉะนั้นเราก็ได้ m ที่จุดเซตาใดๆเนาะนี่ m ที่จุดเซตาใดๆ เท่ากับนะครับ r นะครับ r cos เซตานะครับบวกกับ sin เซตานะครับ จริงๆเรา คำนวณหามาก่อนกันได้เนาะนะครับ ไม่เป็นไรแทนไปเลยได้นะครับ r prime เซตาใช่ไหม หารด้วยนะครับตรงนี้ผมขออนุญาต เขียนเป็น r เซตาเลยแล้วกันเนาะ r เซตา แล้วหารด้วยลบ r เซตา นะครับ sin นะครับเซตา บวกกับ cos เซตาใช่ไหมครับแล้วก็ r prime เซตา นี่คือที่เซตาใดๆเพราะฉะนั้นที่ m ที่เซตาเท่ากับ พายส่วน2เนาะ พายส่วน2เราก็แทนนะเซตาเป็นพายส่วน2นะก็กลายเป็น r ของพายส่วน2ใช่ไหมครับคูณกับ cos ของพายส่วน2โอเค นะบวกกับ sin ของพายส่วน2โอเคไหมครับ r prime ของพายส่วน2โอเคหารด้วยนะครับลบ r ของพายส่วน2คูณกับ sin ของพายส่วน2เนาะ บวกกับ cos ของพายส่วน2นะครับคูณกับ r prime ของพายส่วน2โอเคนะ ทีนี้นะครับเนื่องจาก cos พายส่วน2เท่ากับ0เนาะเพราะฉะนั้นพจน์นี้ผมขออนุญาตนะมันก็คูณกันเป็น0เนาะนะพจน์นี้ก็เป็น cos ส่วน2เป็น0นะเพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็เป็น0โอเคนะครับพจน์นี้นะเป็น0ที่เป็น0ก็จะเหลือแค่พจน์นี้ sin นะครับพายส่วน2เท่ากับ1เนาะ นะครับ sin พายส่วน2เท่ากับ1เพิ่ม นะครับมันก็ได้เท่ากับนะอันนี้ผมขออนุญาตจัดรูปก่อนแทนค่าเนาะ r prime พายส่วน2นะครับหารด้วยลบ r ของพายส่วน2นี้เราก็ไปแทนไปหาค่าของ r prime พายส่วน2นะครับ เรารู้ละเมื่อกี้เรา diff นะ diff r prime มาละ นะเพราะ r prime ที่พายส่วน2นะครับก็แทนเซตาเท่าพายส่วน2ลงไป นะก็จะเท่ากับ2 sin ของพายส่วน2โอเคเนาะ นะครับซึ่ง sin พายส่วน2ก็เท่ากับ1เพราะ r prime ที่พายส่วน2เนี่ยก็เท่ากับ2โอเคไหมครับ ทำนองเดียวกันเราต้องไปหา r ที่พายส่วน2ด้วย ใช่ไหมครับตัวส่วน เพราะ r ที่พายส่วน2เนี่ยเราก็แทน นะครับ r พายส่วน2ลงไปนะครับพายส่วน2ลงไป นะครับก็กลายเป็นอะไร โทษทีไม่มีพามเนาะพายส่วน2เนาะ เท่ากับ3ลบกับ2นะ cos ของพายส่วน2โอเคเนาะตรงนี้ตามทันเนาะ แต่ cos พายส่วน2เท่ากับ0เนาะตรงนี้ก็กลายเป็น0ก็จะเหลือแค่3เพราะ r พายส่วน2เท่ากับ3นะแทนค่าลงมานะครับแทนค่าลงมา ตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับ r prime ก็คือ2นะค่อยๆเนาะ หารด้วยนะครับ r ของพายส่วน2ก็คือลบ3เอาลบข้างบนก็กลายเป็นลบ2ส่วน3เพราะฉะนั้นความชันที่จุดเซตาเท่ากับพายส่วน2เนี่ยมันก็คือลบ2ส่วน3เนาะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาสมการเส้นสัมผัสได้ละนะครับ นะเราเขียนรูปของสมการเส้นตรงนะครับนะเส้นตรงเนาะ จริงๆก็ตอบได้เลยก็คือเซตา เขาหาความชันนะแต่เราหาสมการ นะเราต้องการหาสมการเมื่อกี้หาความชันโอเค สมการ นะสมการเส้นสัมผัสนะครับเราก็ใช้ สมการเส้นตรงเนาะจากสมการ นะเส้นตรงเส้นสัมผัส เราใช้รูปของ point slope form เนาะ point นะ slope form point slope form ก็คือรูปของ y ลบ y 0เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x 0เนาะ โอเคไหมครับ ทันเนาะความชันเรารู้แล้วล่ะนะครับความชันได้มาจากตัวนี้นะความชันได้จากผมใช้สีน้ำเงิน ความชันคือตัวนี้ ความชันผ่าน เหลือจุดผ่านจุดผ่านคือ y 0 x 0เอ๊ะหาไงดีนะครับแต่เรารู้ว่าเซตาเท่าพายส่วน2ใช่ไหม นะครับเซตาเท่าพายส่วน2แล้วก็ r ที่เซตาส่วน2เท่ากับ3นะเพราะพุ่มดับ r เซตาเนี่ยมันเท่ากับนะ r คือ3เซตา คือพายส่วน2เราก็จะสามารถหา x 0ได้ใช่ไหมครับเพราะ x 0เท่ากับ r cos เซตา นะก็เท่ากับ r คือ3นะ cos เซตาก็กลายเป็น cos พายส่วน2นะเท่ากับ0นั่นเองเพราะ cos พายส่วน2ได้0 0คูณ3ได้0เนาะ y 0ล่ะ y 0ก็เท่ากับ r sin เซตา r คือ 3 ใช่ไหม sin pi เซตาคือ pi ส่วน2นะครับก็เท่ากับ3เนาะเพราะว่า sin pi ส่วน2มันเท่ากับ1โอเคเนาะตรงนี้ตามทันเนาะเพราะฉะนั้นคู่ลำดับ x 0 y 0ก็คือ 0 กับ 3 อันนี้รู้ละ เอาไปแทน นะผมเปลี่ยนสีจะได้ไม่ปนกัน เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น y ลบ y 0 y 0ก็คือ 3 เท่ากับ m m ก็คือลบ2ส่วน3นะคูณกับ x ลบ x 0 x 0ก็คือ 0โอเคอันนี้ก็ขออนุญาตไม่จัดรูปเนาะเป็นสมการเส้นสัมผัส โอเค นะครับ ก็จบ